โอ้โจ้ย ก่อ3 วัน
อยู่ไหน
นี่แหละ3 วันให้เสร็จก่อฉาบ2 วัน
ไหนข้างใน3 วันก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ข้างใน3 วันก็ได้
โจอี้ทำได้นะ
ทำได้
โอเคโอ้ very good เดี๋ยวพาไปเลี้ยงหมูกระทะ
เอ๊ะ
โจอี้มีค้อนไหม
มี
เอามัดใส่ดิ่งเข้ามา
พ่อเอาไหม
เอามัดใส่ดิ่งมัดใส่ดิ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวโจอี้เดี๋ยว
ถึงตาที่ไปวะ
โอ้โหโหโห
ได้นะใจเย็น
ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น เออใจเย็นเย็นโอ้โห โอ้มันหลวมเหรอ
ตามผู้เอาไหม พ่อตามผู้เอาไหม มีแบบ
ตำปูเอาไหม
ดูดิ ดูเชือกด้วยนะหัวตะปูนะ
มี
ไม่อัดหัวไม่อัด
นี่เลย เออดูตรงไม่อัดอ่ะ ข้างนู่นข้างนู่นกับกาวเลยแต่ว่าริมนี่ให้เออให้มันเสร็จไม่อัด
ข้างในค่อย
เออ
เอฟ
เขาอีกจัง ย้อนลงดิ่งลงอีกเป็น20-30 เซนพุ่นละลุง
ดิ่งอ่ะ
เออ
มันก็บ่บอกให้ลง
เจ้าดูดิ่งให้มันลงล่างเลย
ลงลง
เออเป็นโอ้ย
ลงลงลง
เป็นสองคืบพุ่นลุง
ประมาณ30
เออ
ลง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 
ช้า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 
ลงลงลง
ช้า
อีกเยอะ
ลงอีกลุง
ลงอีกเยอะ
เจียกหลายบ่ลงอีกเออลงอีก
4-5 เซน ลง ลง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 
ช้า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 
ลงลงลง
อย่าบี้
ลงลงอ๋อ
อย่าบี้อย่าบี้ เป็นไงบ้านี่
ริมเสาบอกว่าริม
เอาเขาในไปมัน เข้าไปอีกเป็นเส้นเครื่องพุ่นลุง ทั้งเครื่องติดบ่ เออ
โอ้มันติดว่ะ
เออเดี๋ยวจังว่ากันลุงเดี๋ยวให้ เออ
ดิ่งมันว่างหรือไม่ได้หรอกผู้ว่างดิ่ง
ไปดิ่งไหมดิเจ้ย
ลงลง
โอ้ยังลงอีกอยู่เออเอา
ลงอีก ลง ลงลง ลงอ๋อ
โอ้ ทั้งเทิง
เออ
เออเออเอา โอเคแล้วบ่
เอาข้างล่างว่าข้างล่างมันได้
ข้างไหน
ข้างในอีกจัก
ดิ่งอ่ะไปไหน
เขาข้างในอีกจักเครื่องเส้นได้บ่ลุง
ข้างในเครื่องเส้น
เออ
เอาเครื่องเส้น
คือมันติดไป
เอานิดๆหน่อย
เชื่อมได้
อืม
เดี๋ยวน้อยเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวพี่เล่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้วางไหม
เดี๋ยวน้อยพ่อ พ่อ